เออ
หายหัวไปไหนมา
แต่คนแสนพูดไม่อยากได้แต่มองตา นั้น เน็ตเน็ตได้ไหมสรุป
นิดหน่อยพี่ หนึ่งกิกเอง
เออ
หนึ่ง จี บี อ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง G เหรอ
หนึ่ง จี บี อะไร
อ๋อเอ้าหนึ่งกิกก็พอสิ
ก็ไม่รู้หนึ่ง จี บี
ที่นี่ก็ที่นี่ก็ใช้หนึ่งกิก
ใช่เหรอ
เน็ตหนึ่งกิกหมดเหรอที่เนี่ยใช่
you sure no
หนึ่งพันทับหนึ่งพันไงคุณแตนหายไปเลยเมื่อกี้พอบอกไม่พูดคุณแตน หนึ่งพันทับหนึ่งพันไงที่นี่ก็หนึ่งพันทับหนึ่งพัน
ใช่แต่ของเรามันอัน
อ่า
เขาว่าหนึ่งจิกคือ
เดี๋ยวนะ
Data ได้แค่หนึ่งจิก
เอาเหรอ พี่แล้วทางนั้นจะทางนั้นจะพอไงวะแป๊บเดียวก็หมดแล้วดิถึงกิกทั้งนั้นอ่ะ
ป่ะ อ่ามี
เอาเลยเอาเลยสองมีสามอันปะ
eighty ดอลลาร์
โอเค
yeah แพงชิบหาย
เอาเลยล้อเล่นนะคุณแตนเก็บไปใช้ปูนนะ นั่นแหละ แล้วมี quest อยู่ด้วยไงผมมี quest อยู่ห้าสิบถุงเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มเลยเพิ่งมาเริ่มเนี่ย ไม่เนี่ยวันวันเนี้ยห้าสิบถุงถุงละถุงละสิบกิบตับ
โอ้
Come on bro
เอ้ย โย่โย่
Yeah, come on bro
เอ้ยคันนี้จุนจุนดีนะ
quickly quickly
ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้ อ้าวเชียร์แล้วไง
<laughs>
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ โอเค คันนี้เลี้ยวดีจูนมาแบบ เลี้ยวฟึดฟัดไต่ได้
ทุกอย่างได้
เออ อันนี้อันนี้จูนแบบเออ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  จูนดีอันนี้จูนจูนแบบ
ตัดพี่ตัดให้ซาก้ามาไหมอ่ะ
ไม่ค่อยล้มด้วย ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เอ๊ะยังไงนะหืม
เอ๊ยยังไง
ไม่แตกโอเค
มันตอนไป
อันนี้เหินอันนี้ไม่ได้นะขอบเหินลายรูรูรูเดิมไม่ได้นะคันนี้มันจะเด้งก่อนต้องเหินทางขวาจากทางขวาแทนเออ ใช่ ป๊าบ ก็เด้งอยู่ดีอุ้ยเอาเลยไปเลยเลยไปเลยว่ะเฮ้ย
ไปแล้วเราเราตำรวจไปชนรถเราอ่ะแล้วเราก็แบบว่า
เรื่องของจริงว่ะ ของจริง แล้วเหินไปหาเขาปะเนี่ยไม่โอ้โหสวยงาม เขาลองนี้เลย เฮ้ยอ้าว เชี่ยมา ของจริงว่ะ ไม่เขาไปชนอะไรวะ
เอาไปชนอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเรารอด
ตามมาแล้วตามมาแล้วเขาอัดมาแล้วเขาอัดมาแล้ว เอาให้ตูดหายตามมาแล้ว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 โอ้โหตามมาเยอะด้วยขอบเอ้ย
จริงด้วย
อ่านี่เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นความอเมริกาอยู่นิดๆแล้วเมื่อกี้ โอ้ว้าว
ว้าว
โอ้ว้า
Oh, I'm sorry.
ว
I'm so sorry.
I'm sorry
Sorry.
Okay. โอ้
โอ้โห
เรียบร้อ
My God.
ยโอ้ no.
โอเค
นั่นนั่น
อือหืออือหือ
โอ้ my god.
Oh, so good.
เอ้ยเหลือกี่ล้อเลยเอ้ยแตกล้อเดียวหนึ่งว่ะ สองล้อจบ
โอ้สามล้อสามล้อแล้วสามล้อ
จบแล้วแล้วสามจบ แม่ทำไมวันนี้มากันนะคึกครื้นนะ
เออนั่นแหละ
อ๋อเพราะว่าจกสามถุง
อ๋อ
พอจกสามถุงพร้อมกันมันก็เลยเขาก็มาสามคันไง
สามเคส
ยิ่งเยอะมันยิ่งทีเดียวพร้อมกันสามเนี่ย
โอ้ my god.
Hey, bro.
ย่อย่อ ย่อไปไปแถวแถวสอนอไปแถวแถวสอนอ
You love swimming. <laughs>
โอ้ no no.
เชื่อดิจะได้เร็วเราจะได้เร็วต่อต่อเราจะต่อแบบ รวดเร็ว
Okay, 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 okay.
เราจะต่อ
โอเคโอ
I know.
รวดเร็ว
เค
เนาะโอเค
Okay, I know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 . Okay.
ฉันแฮป
นี่ขนาดยังไม่มีไอ้เอาไปแล้วไม่รัดเข็มขัด เด่นไปเลย โอ้โห นึกว่าไม่ใช่จ้า โอ้ว้าวไม่เห็นรถเหลืองแล้วว่าไม่ใช่ใช่วะ
Oh.
หนูขับรถไม่ได้พี่
เอาเหรอทำไมอ่ะ
หนูอยู่ข้างนอก
Hello,
สามารถ
จ้าจ้า
มาด้วยจะบ้า
Hello.
โอ้
ไม่หนูไล่อยู่กับแท็กทูอยู่แล้ว
โหโว้ อ่าอ่ะแล้วคันเหลืองปกติของใครอ่ะ
มันก็ของหนู
เอ
Hello.
แต่ถ้ามันจะมีอีก
อ
เหลืองหนึ่งอันนี้เป็นของพี่จอน
Where are you? Hello, hello, where are you?
ทำไมเสียงเปลี่ยนไปอ่ะทำไมเสียงไม่ใช่จ้าแล้วเนี่ยเสียงแบบเสียงโตอ่ะ
หนูอยู่ข้างนอก
เสียงโตอ่ะนี่เสียงโตอ่ะ
หนูอยู่ข้างนอก
Where are you?
เออ
Hello, hello.
ฮัลโหล
อยู่ข้างนอก
How are you today?
เออ
I'm fine thank you teacher See you next time bye bye.
เออเออ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นสอนอ เฮ้ยไม่เห็นสอนอชิบหายแล้ว มีมีบัตรประกันนะมีบัตรประกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เขาบอกหนูว่าเขาชื่อนัวเนียน่ะ
ใช่ครับต่อยนะครับเดินต่อยครั้งเดียวก็นับเหมือนกัน
หนึ่งพี่
เรียบร้อย ครับ
Oh, thank you so much, officer.
ขอบคุณ ครับ
Okay.
เย้เออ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 
Hello.
เออ เออ
หายหัวไปไหนมา
แต่คนสร้างผู้อยากได้แต่มองตา นั้น
Hello.
ไหน
Do you miss me?
มีคนฝากบอกว่า
Hello. Do you miss me?
ถ้าเจอฝากกระทืบสักทีสองทีไม่โทษทีพี่
Hello. Do you miss me? Hello.
ประหยัด ไม่ต้องวิ่งไปเอารถเอาเลย
Do you miss me?
เอารถก็พอๆกันนี่หว่า
Hello. เขาไม่ตอบผมอ่ะ
ไปวิ่งไปเอารถก็ได้
เออ
ไหนบอกว่าตรงไหนแล้วเมื่อกี้ตรงที่พาวใช่ปะ
เขาไม่ตอบผมอ่ะ
ไม่ตอบเหรอ
เออ
อ้าว บอกว่าไม่รู้เรื่องแล้วพูดอะไรอีทมีอีทมีอะไรเนี่ยฮะอีทมีอะไรอีทมีอะไรกับเขา
Do you miss me? อืม Do you miss me?
อ๋อ do you mean มันบอกว่า
อ่าอ่า
do you eat me
อืมอีท <laughs> จะแดกอะไรล่ะ
do you eat me อะไรจะกินอะไรล่ะ
Miss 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 I'm sorry ไปไปเถอะไปเถอะไปไปไป
ไม่สักเขามีแฟนอยู่ทางแถวนี้เปล่า
อ๋อโอเคโอเค I'm sorry
หรือเปล่าหรือเปล่ามันต้องตึงเอาไว้หรือเปล่า
อ๋อ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันเขามีแฟนมีมีมีลูกหรือยัง
I'm I'm so sorry.
ไม่แน่ใจ
Yeah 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 I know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  okay.